สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นแต่เช้าเราจะไปทำกับข้าวทำอาหาร ทำบุญ100 วันให้แม่ค่ะ ไปด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวห่อปลา
น้ำยาขนมจีนค่ะ น้ำยาไก่ หม้อใหญ่ๆ เบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยค่ะ
พอมันเดือดจักหน่อยก็เอา
เดี๋ยว
ละลายเลย
ไปนี่มันสุก
แกงหน่อไม้ดองกะทิ
ลูกโดดเพียบเลย ใส่2 รอบลูกโดด ใส่รอบเดียวไม่สะใจ
นั่นแหละมันก็ที่ได้กินมันนี่มันไม่เผ็ด แกงไก่มันก็ต้องทำให้มันเข้ม ถ้ามันนั้นมันไม่อร่อย ถ้าว่าแกงปลาเคยว่าไงล่ะ
ค่ะ อันนี้แกงหน่อไม้ค่ะ ใส่หมู ตั้งหม้อเบลอเบอเทอร์
คุณไปไหม
ไม่มีใบมะกรูดมาใส่เนาะ
ใส่น้ำ อีกหน่อยไหม
ใส่
อีกจักน้อยเนาะ
ไหม
ให้มันยกมาใส่อีกจักหน่อยไหม มันแข็งโพดเลยว่านั่นมันเย็นตั้งไว้มันดูดเขาดิ
จ้ะ จ้ะ
ตนไก่ตนหมู
Riikinkukko.
ตีเก่นกุกค่ะ
ถ้ามันกลางปีกสวยกว่านี้
ฝูงนกยูงค่ะ เต็มลานวัด
Okei. Ah.
ไม่มีตัวไหนโชว์ปีกเนาะ
Kärry.
ไม่มีตัวไหนโชว์กลางปีกให้ดู
Mitä?
ยศเอากี่หัน ตัวสีอีโซอย่าเฮียนเนาะ
ไม่พอที่แกใส่อาจารย์ ช่วยกันถามนี่แหละ ยากเข้าไปที่หามครึ่ง ยากเลย ยัดไปยัดไปยัดไปเดี๋ยวผมจานพวกนี้พี่จานอุ้มกลางเลย จานพวกนี้เลยสองมือ
สวยงามมากเลยค่ะ
อ่ะ
นกยูง ฝูงนกยูงของพระอาจารย์ที่เลี้ยงไว้ที่วัดนะคะ
เออไปอาจารย์เลยไป เนี่ยห่วงนี่อะไรเนี่ย เรียกว่าสดนั่นเชือกฟางอ่ะ
มีสีขาวด้วยนะคะ On valkoiset. Älä mene lähellä puulle.
Ah,
โอน ฝรั่งอยากโดนนกยูงจิกนะ อาจารย์บอกมันจิกคนนะคะ
Mitä?
ได้ปะพ่อ พ่อมัดก่อน ลากกลางเอาลากกลางเข้าหากันลาก ยกเกินเดี๋ยว เข้ามาเดี๋ยว เออ เอา ยกนี้ขึ้นเอาระวังกันเลยถูกแล้ว ขยับขยับวางเขานี่ไม่ให้ความตกอ่ะลากกลับไปเลย เอาเชือก
ใบกะเพราบ้านเราค่ะ งามงาม ใบยี่หร่า ก็งาม เป็นตาสะออน อะไรปลูกอะไรก็ได้กิน มะนาว กล้วย ปลูกอะไรก็ได้กินค่ะ มีแต่งามๆ พอเอาต้นลีลาวดีมาปลูก งามมากเลยค่ะใบกะเพรา เราอยู่ฟินแลนด์แล้วก็อดใบกะเพราเนาะ บรรยากาศยามเย็นที่ปากช่องค่ะ มะม่วงมะขามมีเต็มไปหมดเลยค่ะ มะนาว พากันนั่งรอ มาอำเภอค่ะ ฮะ รถมา เอลิน่าเวียล่ะ กาโซเว้า ว้าวว้าว แล้วออกไม่
เอาได้เขา
เล่นอะไรกัน
เอาเขาไม่ยังไงเอา
นกโกเซียล่ะ โอ้ my god เอกการสมมาหา
แม่
ปะ กว่าง
No niin, happy mennään.
<laughs>